สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าจากทาง Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมเซลแอนแนนหรือเซลมดจากร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์ วันนี้เราอยู่ที่สาขาวังบัวนะครับผม อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ วันนี้เราจะพาคุณลูกค้ามาดูรถแทรกเตอร์อีกหนึ่งคันนะครับผม เป็นยันม่า EF 725T ครับพรีเมียมนะครับคันนี้ มาพร้อมกับใบมีดดันดินหน้า และเรายังมีผานหลังให้ด้วยครับ เป็นผานตัวนี้นะครับ คุณลูกค้า รถสภาพสวยครับคันนี้ จิบจิบครับคันนี้ พร้อมใช้งานครับผม ดูสภาพรอบๆกันครับสวยๆครับคันนี้ เครื่องดีเกียร์ดี 4D ครับผม ไฮดรอลิกยกไวมากครับคันนี้ เอาช่างยกไฮดรอลิกให้ดูนะครับ ดูผานหลังครับดูผานหลัง ครับผม ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับรถคันนี้มาเพียงในราคาแค่ 685,000 บาทครับ ทางร้านเรามีค่าแนะนำให้ 5,000 บาท และจัดส่งฟรี 300 กิโลแรกนะครับผม ช่างขับไปดูนะครับ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับผม 0986232342 และ 0813655997 และอีกเบอร์หนึ่งนะครับ 0816055237 นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณครับ